ผมขอลองอัตราเร่งอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูก็มีรอรอบนิดนึงเครื่องมีติดขึ้นมานะครับเหยียบได้90 100 120ถือว่าใช้ได้เลยถ้าใครใช้งานในเมืองผมว่านะแทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะเพราะไปทำงานวันหนึ่งไปกลับ ไม่เกิน100 โลเนี่ยผมว่าเหลือๆ สวัสดีครับผมบอล car2day นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ BYD Academy Center นะครับที่เห็นข้างหลังผมนี่คือเหล่ากองทัพ BYD SEAL 5 DM-i Super Hybrid นะครับซึ่งวันนี้เราจะยกกองทัพสื่อมวลชนนะครับทั้งหมดกว่า 33 คันนะครับทดสอบรถ BYD SEAL 5 DM-i กันเส้นทางจากกรุงเทพไปอัมพวาวกกับนครปฐมทั้งหมดประมาณ200กว่ากิโลนะครับเพื่อทดสอบสมรรถนะของเจ้าคันนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปขับกันเดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรภายในเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงสเปคของเครื่องยนต์ด้วยว่าคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ โอเคครับสำหรับเจ้า BYD SEAL 5 DM-i คันนี้นะครับถูกวางตำแหน่งทางการตลาดไว้ให้เป็นคู่แข่งกับ Yaris Ativ Hybrid นะครับผมแล้วก็พวกในตระกูล City Hybrid นะครับแต่ถ้ามองตัวมิติตัวถังแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความใหญ่ความโตเนี่ย ใกล้เคียงกับรุ่นพี่ Civic เลยนะครับเพราะว่าความยาวของเขาเนี่ย 4.7 เมตรเลยนะครับไม่เบาเลยทีเดียวเป็นรถ B segment แต่ว่าขนาดไซส์เนี่ยกินไปทาง C segment เลยแต่ว่าที่สำคัญเขาบอกว่าคันนี้จะเปิดตัวมาในราคาไม่เกิน 700,000 เนาะเป็นไปได้ไหมรถหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูการรายละเอียดกันของเจ้า SEAL 5 DM-i ว่าเป็นยังไงนะครับกระจังหน้าเนี่ยนะครับแบบ Dot Matrix นะครับตรงนี้มีโลโก้ BYD อยู่นะครับคาดอยู่ตรงกลางแล้วก็นอกนั้นล้อมด้วยขอบโครเมียมเนาะเน้นขอบโครเมียมไปทั้งหมดคันนี้เนี่ยนี่มีกล้องหน้านะคันนี้มีกล้องรอบคันถึง5ตัวนะครับแล้วก็มีเรดาร์3แล้วก็ตัว Ultrasonic Sensor เนี่ยมีอีก6ในรุ่นท็อปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น standard เนี่ยจะมีให้น้อยกว่านะครับ standard เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์แค่ด้านหลังแค่นั้นเองนะครับ ตัวฝากระโปรงก็ เน้นความเรียบง่ายนะครับมีเส้น ฝากระโปรงขึ้นยกระดับขึ้นมาให้ดูแบบมี shape นะครับแต่ก็ ไม่ได้ดู ใหญ่โตไม่ได้ดูบึกบึนอะไรมากมาย ดูเรียบๆนะครับ แล้วก็ตัวดีไซน์ด้านข้างนะครับ มาพร้อมล้อขนาด 17 นิ้วเป็นล้อแบบ two-tone นะครับ เป็นล้อแบบ two-tone แบบนี้สีเงินสลับสีดำแล้วก็ล้อเนี่ยมาพร้อมยางขนาด 215 55 R17 นะครับ กระจกมองข้าง มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED แล้วก็มีกล้องให้นะครับ ตรงนี้ ตัวประตูนะครับ มือเปิดยังเป็นแบบก้านยกแบบนี้นะครับ พร้อม Smart Entry แล้วก็เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้น BYD ขาดไม่ได้เลยคือ NFC นะครับ แล้วก็ในตัวท็อปเนี่ยจะมีตัว Digital Key ด้วยนะครับ ประตูเป็นแบบมีกรอบธรรมดานะครับ แต่ว่าในตัวท็อปเนี่ยกระจกเนี่ยจะเป็น ออโต้ขึ้นลงทั้ง 4 บานพร้อมกันหนีบด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าตัว standard เนี่ยจะเป็นแค่คู่หน้านะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ นี่ตัว Smart Entry มีปุ่มให้ทั้งสองฝั่งนะ ตัวด้านข้างนะครับ จะมีสเกิร์ต ในตัวนะครับ เป็นแบบ two-tone ตรงนี้เป็นดำด้านนะ เป็นเหมือนเป็นชุดกันกระแทกมาให้นะครับ ล้อหลังขนาดเท่ากันนะครับ มียางขนาด 17 ยาง 215 55 R17 นะครับ แล้วก็ดิสเบรกเนี่ยมีมาให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ มาดูตัว ด้านหลังบ้าง ด้านหลังเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ Full LED Matrix เหมือนกันก็คือเป็นตัวนี้เป็นก้อนๆ Matrix ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ light bar ตรงนี้ยาวๆ โลโก้ BYD อยู่ตรงกลางนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ชื่อรุ่นคือ SEAL 5 แล้วก็สัญลักษณ์ DM-i บอกอยู่ตรงนี้นะครับ ท้ายจะเป็นลักษณะตัดตรงนะครับ แล้วก็มีกันชนแบบ two-tone นะครับ มีช่องดีไซน์ช่องระบายอากาศแบบหลอกอยู่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเป็น glossy black เนาะทำให้ดูแบบหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านล่างเป็นตัว reflector แล้วก็มีไฟถอยอยู่ตรงนี้นะครับคาดเส้นด้วยเส้นโครเมียมเพื่อให้มันต่อเนื่องจากทางด้านหน้ามาถึงด้านหลังนะครับ แล้วก็ ชายกันกระแทกด้านล่างเป็นพลาสติกดำด้านนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นี่ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เสาอากาศแบบ ซ่อนอยู่ในกระจกหลังนะครับ ไม่มีครีบฉลาม แล้วก็เวอร์ชั่นไทยเนี่ยไม่มีหลังคาซันรูฟนะครับผม โอเค นี่ก็คือดีไซน์ภายนอกของ BYD SEAL 5 DM-i นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับไปดีไซน์ภายในนะครับ คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียมเนาะก็จะมาพร้อมเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย ด้านขวาเนี่ยเป็นแบบปรับ 6 ทิศทางนะครับ ด้านซ้ายเนี่ยเป็นแบบปรับ4ทิศทางนะครับ ด้านในเนี่ยเบาะลักษณะคล้ายทรง bucket seat เนาะเป็นแบบชิ้นเดียวแบบนี้เลยก็ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็เบาะก็นุ่มดี แล้วก็มีรูระบายอากาศนะครับ มีการเดินด้ายสีออกเทาๆฟ้าๆนิดนึงนะครับ เช่นเดียวกับตัวตะเข็บต่างๆนะครับ เป็นสีขาวๆขุ่นๆหน่อยสลับด้ายสีฟ้าพวงมาลัยเป็นตัว D shape นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นวัสดุพลาสติกสี grey นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยเป็นตัวควบคุม มีเดียนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นตัวควบคุมและสั่งการเปิดปิดระบบ ADAS นะครับ ไฟเลี้ยวไฟหน้าอยู่ฝั่งขวานะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งซ้ายใช้งานได้ง่ายมากๆ แล้วก็ตัวจอเนี่ย จอมาตรวัดเนี่ยเป็นขนาด 8.8 นิ้ว แล้วก็ในตัวพรีเมียมเนี่ยตัวนี้จะขนาด 12.8 นิ้วนะครับ ก็จะเล็กกว่าพวก Seal อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าก็ดูใช้งานง่ายเนาะ ก็ดูแบบขนาดเท่าๆกับ iPad ถ้าตัว Smart เนี่ยจะเล็กกว่านะครับ เป็นขนาด 10 นิ้ว แต่นอกนั้นจะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์เข้าเกียร์ตรงนี้ต้องบอกว่า BYD เนี่ยยังคงเอกลักษณ์ปุ่มไว้ด้านนอกนะครับ ให้เราใช้งานได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นโหมด EV HEV Traction Off เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold ต่างๆ แล้วก็สวิตช์ตัวเปิดปิด พวกระบบปรับอากาศนะครับ รวมถึงปุ่ม Start ก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ แผงคอนโซลนะครับ ดีไซน์มี texture แบบนี้ แล้วก็มีการเว้าให้เหมือนแบบเป็นเกลียวคลื่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ มีสีเท่ดีนะ เป็นสีแบบ ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินหน่อยๆ คือดูเท่ดี แล้วก็ตัวคอนโซลหน้ามี slope ขึ้นนะครับ ให้เหมือนแบบเป็นคลื่นทะเลนะครับ แล้วก็ตัว แผงประตูบุนุ่มนะครับเป็นบุนุ่ม แล้วก็ ตัวสวิตช์เปิดปิดกระจก แล้วก็ตัว พับกระจกก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย มีช่องวางแก้ว 2 ช่อง มี ช่องเก็บของตรงนี้ ไม่ลึกมากนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะมีช่อง USB ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวม 4 จุดเลยนะครับโอเคแต่ว่าถ้าเป็นตัว standard เนี่ยจะมีแค่ 2 อันด้านหน้า กระจกเป็นกระจกแบบธรรมดาไม่ตัดแสงนะครับ ไฟในห้องโดยสารเป็น LED นะครับ ตัว กระจกสองหน้าไม่มีไฟ LED นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ มือจับมีมาให้ 3 จุดนะครับ เก๊ะหน้า โอเค มีให้ ด้านนี้มีตัว power outlet มาให้นะครับ ช่องจุดบุหรี่มาให้นะครับ แล้วก็ นี่ฝั่งนี้คือ USB นะครับ แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ห้องโดยสารตอนหลังนะครับ ต้องบอกว่าพอขึ้นมาเบาะนุ่มมากเลยนะ แต่ว่าพื้นที่ก็จะเหลือประมาณกำปั้นกว่าๆนะครับ แล้วก็ช่อง USB ที่บอกไปเมื่อกี้ ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่น standard จะไม่มีนะ แล้วก็แอบมีช่องวางของตรงนี้ให้นิดนึง ช่องแอร์เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เข้ากันกับช่องแอร์ด้านหน้าเป็นดีไซน์เดียวกัน ตัวดีไซน์มือเปิด นุ่มดีนะครับ เป็นแบบเปิดแล้วก็มี soft ลงไปแบบนี้นะครับ ที่เท้าแขนกำลังดีตัวนี้ที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วมาให้ 2 ใบนะครับ แล้วก็เบาะสามารถพับได้ 60-40 นะครับ พื้นที่ ก็เหลือแค่เหลือประมาณนี้ผมสูง 174 นะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย สั้นไปสักนิดนึงนะครับ มาถึงตรงช่วงนี้นะครับ แต่ก็นุ่ม แต่เราก็นั่งก็ขาอาจจะชันแบบนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมเลื่อนมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่านั่งติดๆแบบนี้ ก็จะทำให้เราตัว support เนี่ยถึงครึ่งน่องอยู่เหมือนกัน ก็ถือว่านั่งไกลๆก็ พอได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันว่าเป็นยังไงนะครับ ฝาท้ายเป็นเปิดแบบสวิตช์ไฟฟ้านะครับ แต่ว่าไม่ได้มีโช้คไฟฟ้าเนาะก็ดีดขึ้นมาปกติ พื้นที่เก็บของด้านหลัง 450 ลิตรนะครับ มี ยกสเต็ปก้อนตรงนี้ขึ้นมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพื้นที่ของอะไรนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้มีช่องใส่ของแล้วก็มีตัวกันหล่นนะครับ พื้นด้านล่างมีชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ รวมไปถึงชุด ไฟสามเหลี่ยมมาให้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆอยู่ในนี้ ก็ถือว่าไม่แคบนะ แล้วก็อันนี้เป็นชุด Emergency Charge นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองพับให้ดูว่ามันเป็นยังไง นี่ พับ 60-40 เดี๋ยวดูพับอีกด้านหนึ่ง มันก็จะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีก โอเคพอพับเก็บแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใส่กระเป๋าได้หลายใบอยู่นะ แล้วปิดก็ปิดแบบนี้ โอเคครับ และนี่ก็คือดีไซน์ภายนอกและภายในของเจ้าตัว SEAL 5 DM-i นะครับ ส่วนสมรรถนะนั้น คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับไฮบริดนะครับผสานกำลังกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 217 แรงม้านะครับ 300 นิวตันเมตร นั่นคือพละกำลังรวมนะครับ แต่ถ้าเป็นพละกำลังของเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่ 98 แรงม้า ส่วนมอเตอร์เนี่ยพละกำลังจะอยู่ที่ 197 แรงม้านะครับ รวมๆกันแล้วก็ออกมาเป็น 217 แรงม้า 300 นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ซิงเกิลเกียร์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับผม เดี๋ยวเราไปลองขับกันบนเส้นทาง 200 กว่าโลกลับมาว่าจะเป็นยังไงครับ
Quick, quick, lend me your ear. I can make your memories disappear. Let me turn enemies into dearly beloved. Round two when you barely recovered. Game changer, change maker, track record, record breaker, earth shaker, groundbreaking, hit.
ครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากจุดสตาร์ทที่ BYD Academy เมื่อเช้า ซึ่งเราได้พาดูภายนอกภายในกันไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็มา ลองขับกันนะครับ ซึ่งไม้แรกเนี่ยผมให้พี่สันเป็นคนขับก่อน อันนี้พี่สันจาก Speed X นะครับผม
ครับผม
ให้พี่เขาขับก่อนนะครับ เพราะว่าไม้แรกเนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ว่าครั้งนี้เขามี challenge กันด้วยนะครับ ก็คือแข่งประหยัดน้ำมัน นะ แต่ผมกับพี่สันตกลงกันแล้วว่า เราจะขับตามนิสัยเรา
ตามความสบายใจ
นะครับ ตามความสบายใจเพื่อให้รู้ว่าผลการขับขี่จริง ๆ มันเป็นยังไง ใช่ไหม
ไล่เราจะไม่ปั้นตัวเลขอะไรเลย
นะ เราจะไม่ปั้นเราจะขับจริง ๆ ใช้จริง ๆ นี่เราขับมาก็ เท่าที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะ ผมรู้สึกว่าช่วงล่างเขา โอเคนะ ผมถือว่า
ใช่ครับความรู้สึกไปทางยุโรปแล้ว
ใช่ใช่
เหมือนรถยุโรปดี
คือเราลบภาพรถจีนที่เราเคยเห็นกันมาโดยตลอด ซึ่งมันจะเน้นนุ่ม
อ่า
แล้วก็ค่อนข้างโยนแล้วก็ย้วย แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัว BYD เนี่ย จากที่เห็นภาพหลุดในเว็บไซต์ของเราเองด้วย แล้วก็ของคนอื่นด้วยนะครับเห็นว่า BYD เนี่ยก่อนที่จะนำรถมาจำหน่ายในบ้านเราเนี่ย จะมีการเอามาวิ่งทดสอบในบ้านเรา เพื่อปรับจูนและเซตค่าช่วงล่างให้เหมาะกับ ประเทศของเราด้วย นะครับ แล้วก็ทำออกมาจำหน่ายให้ใช้งานได้เลย ไม่ใช่แบบเฮ้ยเอามาปุ๊บขับแล้วยังยวบย้วยอยู่
เขาทำใช่เขาทำการบ้านมากขึ้นนะครับ BYD ยุคนี้ครับ
แล้วค่อยไปปรับเซตกัน ใช่ใช่เขาทำการบ้านมากขึ้น เขาอยากให้รถเข้าถึงประชาชนมากขึ้น รวมไปถึงราคาที่เขาอยากให้เข้าถึงมากขึ้น โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้ถึงจุด checkpoint ที่ 1 แล้วเนาะ ก็คือเป็นร้านอาหารตัว ชื่อร้านว่า The Buffalo Cafe นะครับ ตรงอัมพวา เส้นทางที่เราเดินทางกันมาตอนนี้ในไมล์นี้ขึ้นเท่าไหร่ครับ
87กว่าๆครับ
87 กิโลกว่าๆนะครับ
ครับ
แบตเตอรี่เหลือ
44%
44% นะครับ เราออกมา 93 เหลือ 44 เราใช้ไป 49% เนาะ กับระยะทาง 88 กิโล 49% เท่ากับ 1% เนี่ยวิ่งได้เกือบเกือบ 2 กิโลเลยนะ เนี่ยแล้วเราก็ถึงแต่ไม่รู้ว่าคนที่เขาขับแบบ ประหยัดกันจริงจัง มันน่าจะได้สูงกว่านี้ อันนี้เราขับใช้งานปกติเลยนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยเรายังไม่ได้ บริโภคน้ำมันเลยสักหยดเนาะ พี่สันเนาะเพราะว่าเราใช้
ใช่ครับ
EV มาตลอด
ครับ
เดี๋ยวเราไปจุด checkpoint ที่ 1 กัน อันนี้เราทำเราไม่ได้แข่งกับเขานะครับ คือเราอยากได้ผลอัตราสิ้นเปลืองในแบบการใช้งานจริง ๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า checkpoint ของเราจะออกมาเป็นเท่าไหร่ยัง 44 อยู่เห็นไหม เราขับเข้าไปแล้ว <coughs> เราไม่ได้มาถึงเป็นคันแรกนะครับ ตอนนี้ เข้ามาถึงประมาณ 5 คันไหมพี่
ใช่ใช่
ตอนนี้มาถึงก็ประมาณ 4-5 คันละเดี๋ยวเรารอ
นู่นนู่นนู่น
ลงเลขตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไป ทานข้าวกัน แล้วเราก็ออกสตาร์ทจากตรงนี้อีกที เพื่อจะไป ปั๊มปตทสาขาบางแพที่ราชบุรีนะครับ และทีเนี้ยพอกินข้าวเสร็จแล้วพี่สันเขาก็จะไปนอนละ
ใช่ครับ
เขาก็บอกเขาว่า
หมดเวลาทำงานแล้วครับ
เดี๋ยว ขับไปเลยนะเดี๋ยวนอนนะครับ แต่เขานอนไม่ได้หรอกเดี๋ยวผมก็กวนเขาตลอดทางแหละ โอเคครับ ถึงที่หมายละเดี๋ยวเราไป checkpoint กัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ ผมได้มาลองขับแล้วนะครับสำหรับ BYD SEAL 5 DM-i นะ ก็ จากที่เราขามาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเราวิ่ง EV มาตลอดนะครับ ความเร็วก็ประมาณ 8-90 เนาะพี่สันเนาะ
ครับผม
ก็
มี100บ้างแต่ก็ส่วนใหญ่ก็คือแบบ90ฮะ
ไฟ 1% เนี่ยได้เกือบ2 กิโลอยู่นะ ถือว่าใช้ได้เลยถ้าใครใช้งานในเมืองผมว่านะ ก็ แทบไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะ เพราะไปทำงานวันหนึ่งไปกลับ ไม่เกิน100 โลเนี่ยผมว่าเหลือๆขับในโหมด EV นี่เมื่อกี้ขับไปลองขับไปที่พี่สันลองขับไป ก็ ทำความเร็วได้เกิน 120 นะครับในโหมด EV ตอนนี้ แบตเหลือ 42% ตอนนี้โหมด EV เนาะเดี๋ยวลองกดให้ดู 5 4 3 2มีเครื่องติดขึ้นจังหวะหนึ่งเมื่อกี้ตอนเรากระแทกคันเร่งไป ตัวมาตรวัดนี่ก็ <coughs> ฝั่งขวาเนี่ยเป็นความเร็วนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นการใช้พลังงานนะครับ บอกว่าบวกหรือลบรีเจนกลับหรือใช้พลังงานกำลังวิ่ง แล้วก็หน้าจอนี้ก็แสดงการทำงานของระบบ ADAS ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะ กดที่พวงมาลัยฝั่งซ้าย แล้วก็กดเซต นะครับ ตอนนี้เราก็เปิดใช้งาน ADAS แล้ว ตอนนี้เราขับในโหมด EV นะ เราก็ไม่ได้ลองความเร็วมากเดี๋ยว พอไปเติมน้ำมันเสร็จแล้ว ทำไมมันเฉออก
เราไม่ได้ตั้งตัวเลน
ICC อันนี้เป็นตัว ACC นะครับ ผมลองเปิดให้มันปึ๊บ อ่ะ นี่แหละ ตัวนี้เป็น ICC แล้ว ตัวรถก็จะ ปรับความเร็วตามคันหน้านะครับ แปรผันตามคันหน้า แล้วก็พร้อมทั้งประคองรถให้อยู่ในเลนได้ด้วย ซึ่งก็ ทำงานได้ดีนะ เนี่ย ตามปกติเลย พอเวลาเราไม่จับพวงมาลัยเกิน 10 วิก็จะเตือนแบบนี้นะครับ เตือนที่หน้าจอด้วย เฮ้ยทำงานได้ smooth มาก เทียบกับถ้ายังจำภาพ ตัวเจ้าน้องเล็กของค่ายอย่าง Dolphin เนี้ย Dolphin นี่ตัว ADAS เนี่ย ตัวประคองให้อยู่ในช่องเลนเนี่ยค่อนข้าง hardcore พอสมควร คือจะตบค่อนข้างแรงประมาณนี้ แต่อันนี้ถือว่าโอเคนะครับ ตอนนี้ออกมาเราก็อาจจะขับให้ดูในโหมด EV แล้วก็ลองนู่นนี่นั่นไป ทัศนวิสัยในการขับขี่ ผมว่ากระจกบานหน้าก็ขนาด กำลังพอดีนะไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากเป็นรถทรงปกติแต่ว่าเสานี้อาจจะดูใหญ่ไปสักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวดูเวลาเลี้ยวเวลาอะไรเพราะว่าก็มีช่องตรงด้านข้างให้เรามองเห็นอยู่ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับกับการพิสูจน์ว่ารถคันนี้ มันวิ่งด้วย EV ได้ 120% ตามที่เคลมหรือเปล่านะครับแบตเตอรี่ 18.3 กิโลวัตต์อาวเนี่ยชาร์จเต็มตอนนี้วิ่งทะลุ 120 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่ยังเหลือ 23% เลยนะแสดงว่าวิ่งได้มากกว่านั้นทีเดียวความเร็วเฉลี่ยที่เราวิ่งก็ประมาณ 80 90 101 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ยเรายังไม่ได้แตะเลยนะก็คือน้ำมันเนี่ยยัง เหลือเท่าเดิมก็คือตอนออกมาเนี่ยวิ่งได้ 1,090 กิโลจากน้ำมันที่เหลือตอนนี้ เกก็ยังโชว์อยู่ว่า 1,090 กิโลเหมือนเดิมนะครับ นะก็ถ้าวิ่งได้ขนาดนี้น้ำมันก็ไม่ต้องเติมกันแล้วล่ะนะครับเราก็ใช้ไฟฟ้ากันไป นะครับถือว่าอุ้ยลดไปแล้ว น้ำมันลดไป1แล้วเหลือ 1,089 น่าจะเป็นช่วงที่ตอนที่ลองอัตราเร่งให้ได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะมีการเครื่องยนต์ติดขึ้นแป๊บหนึ่งอย่างที่ในคลิปที่เราได้สาธิตไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้พอเลย100พอเลย121กิโลมาเนี่ยตัว กิโลเมตรของน้ำมันที่เหลือลดไป1กิโลนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันตอนที่เราชาร์จกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงรวมถึงทดสอบอัตราเร่งตอนท้ายให้ดูนะครับ ตอนนี้เราวิ่งไปทั้งหมด 228 กิโลแล้ว ตอนนี้เหลืออีก 2.2 กิโลนะครับ เราจะถึงที่หมายแล้ว แล้วก็จะไปเติมน้ำมันเพื่อ top up แล้วดูว่าอัตราสิ้นเปลืองเราเป็นอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 22% นะครับ น้ำมันเราวิ่งได้อีก 1,033 กิโล นั่นหมายความว่าจาก 1,090 กิโลเนี่ย น้ำมันเราลดไปเพียงแค่ 57 กิโลเท่านั้นนะ ที่เราขับไปตั้งแต่เราออกสตาร์ทจากจุดสตาร์ทนะครับ มาถึง ตรงนี้ซึ่งถือว่าเรียกว่าเส้นชัยก็ได้ แล้วก็ตัวอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย ที่โชว์ในหน้าจอเนี่ยนะอันนี้น้ำมัน 3.5 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ ส่วน ไฟฟ้าเนี่ย 0.1 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโล นะครับ แล้วก็ถ้ารวมกันเนี่ยเป็นอัตราสิ้นเปลืองเป็นน้ำมันเนาะก็ 3.5 ลิตรต่อ 100 กิโล เดี๋ยวเราไปดูพอเวลาเราเติม top up ขึ้นมาเนี่ย ตัวเลขมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะแล้วเราจะมีลุ้นได้ที่เท่าไหร่ของวันนี้จาก 33 อันดับ นะครับ ดูที่จะติดอันดับที่ 30 หรือเปล่า นะไปเดี๋ยวเราถึงปั๊มแล้วข้างหน้าครับ อีก 600 เมตร ตอนนี้เราก็ขับมาถึงหัวจ่ายที่เราจะเตรียมเติมน้ำมันแล้วนะครับ ข้างหน้าเราเนี่ยก็มีอยู่ 2 คันนะครับ เดี๋ยวเรา เราจะเข้าไปต่อแถวเขาเลยนะครับ ก็ จบ ทริปการ ขับแบบ Eco Run นะครับ ซึ่งก็เราก็ไม่ได้ เน้น Eco ไม่ได้เน้นทำตัวเลขเท่าไหร่ แล้วก็ตัวเลขก็ออกมาตามคาด นะครับ เมื่อกี้เร
เราคำนวณได้เท่าไหร่
าคำนวณได้ในเนี้ย ในหน้าจอเมื่อกี้เนี้ยมัน27 ถึง 30 กิโลลิตร
อืม
นะ แต่ว่าเมื่อกี้เราเติมไป น้ำมันเต็มถังเราเติมไป250
250กว่าบาทแล้วก็ 7 ลิตร
ประมาณ7ลิตร 7 ลิตรนะครับ แล้วเดี๋ยวมันเขาก็ต้องเอาไปหารกับระยะทางที่เราวิ่ง ก็ได้ประมาณ 32 กิโลลิตร ก็ใกล้เคียงกับมาตรวัด
มัน
เพียงแต่ว่าความประหยัดขนาดนี้ มันไม่สามารถให้เราติดอันดับได้ครับ เพราะเมื่อกี้เห็นสื่อมวลชนท่านอื่นเนาะเติมน้ำมันไปแค่
ใช่ครับ
3 ลิตรบ้าง
ใช่
เติมไป 5 ลิตรบ้าง นะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าเราทำตัวเลขดีๆ แต่เราไม่ได้ทำตัวเลขไง เราขับแบบปกติ ซึ่งปกติผมก็ไม่ได้เป็นคนขับรถเร็ว แต่ว่าก็มีเร่งบ้างอะไรบ้างตามจังหวะ นะครับ ต้องบอกว่าได้ 30 ลิตรขึ้นไปเนี่ย รถ Eco Car หรือว่ารถ B ซีดานในท้องตลาด ซึ่งเป็น SUV เนาะ
อ่า
ต้องมีหนาวกันอย่างแน่นอน
หรือเป็นไฮบริด
นะ
ใช่ครับ
ผมว่าต้องหนาวหนาวร้อนๆโดยเฉพาะรถญี่ปุ่น นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันในรถเลยดีกว่า เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องลงไปสรุปข้างล่างให้มันร้อน นะครับ ก็ตั้งแต่ขับมาใน แง่ของ การขับขี่ รวมไปถึงทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในรถเนี่ย ผมกับพี่สารคิดว่า มันค่อนข้างดี เกินราคาเมื่อเทียบกับตัว รถใน segment เดียวกัน
แต่จริงๆราคายังไม่
ยังไม่เปิดแต่ว่าเราคาดการณ์ว่า
ณวันที่เราทดลองขับเนี่ยยังไม่
ใช่
คาดการณ์ดูเป็นราคาที่คาดการณ์
คาดการณ์ เดี๋ยวผมไหนๆก็ไหนๆแล้วใกล้จะกลับรถเอารถเอากลับไปที่ Academy แล้ว ผมขอลองอัตราเร่งอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดู
เป็น
เป็น sport mode นะ อันนี้อยู่ที่ 70 เดี๋ยวผมกดให้ดู
อันนี้ยังเป็น EV อยู่นะ
ก็มีรอรอบนิดนึงเครื่องมีติดขึ้นมานะครับ เหยียบได้ 90 100 120แต่ก็เหมือนที่เขาว่าเราไม่ค่อยรู้สึกถึงช่วงรอยต่อเนาะ
ไม่มีรอยต่อของ
เราตรงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ตรงไปชลบุรี ใช่ช่วงที่ติดขึ้นไม่ค่อยสะดุด แต่ว่าเสียงเครื่องก็พอได้ยินบ้าง แต่ว่าไม่ได้ถึงกระดังนะพี่สันนะ
ใช่ครับ
เพราะเราก็เคยขับรถไฮบริดอยู่เราก็รู้ว่า
แต่ว่าการเก็บเสียงของส่วนของห้องเครื่อง
ด้านล่างอาจจะมีเสียงเข้า
อ่า
แต่ว่าเครื่องกับลม
ใช่
โอเค แล้วก็ช่วงล่างอาการ rebound มีอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ได้ถึงกับ กระเด้ง ไม่ได้ถึงกับกระด้างนะครับ ยังมีความหนึบ แล้วก็นุ่มอยู่นะครับ ไอ้ที่เป็นตึ้งตั้งอาจจะเป็นเพราะลมยางที่เราเติมมาค่อนข้างเยอะ นะครับ เดี๋ยวเราลองในโหมด
ลอง EV ล้วนไหม
ลอง EV ล้วน มันไม่มีเพราะว่า EV เราเหลือแค่
ไม่ได้ใช่ไหม
เราลองเป็น Eco ลอง Eco Eco ก็มาอยู่นะครับ เนี่ยเราก็กดก็มาอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าน้ำหนักที่เท้ามันจะตึงขึ้นเนี่ย กดปุ๊บ
อืม
ก็มาอยู่เหมือนกัน 80 90 100 รถไฟฟ้าแรงหมดทุกโหมดนะครับเพราะว่าคันนี้แรงม้า 217 แรงม้าเนาะแรงบิดถึง 300 นิวตันเมตร ถือว่าเหลือเฟืออยู่แล้ว นะครับ นี่ก็คือช่วงสั้นๆที่เราได้สัมผัสกับสมรรถนะก่อนที่จะไปจบกันที่จุดสตาร์ทซึ่งเราออกมา ผมว่าเป็นรถที่เร่งแซงก็โอเคนะ เมื่อกี้ก็เร่งให้ดูในโหมด Eco ด้วย แล้วก็โหมดทั่วไป normal ประมาณนี้ ก็ได้อยู่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้นำมาทดสอบเดี่ยว เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะพามาเจาะลึกรายละเอียด แล้วก็มาดูการขับขี่กันอีกทีนะครับ วันนี้อาจจะเป็นการขับขี่ในสมรรถนะที่สั้นๆ แต่ว่าเราก็พยายามทำให้เห็นว่ารถคันนี้ DM-i ออกแบบมาเพื่อให้วิ่งได้ระยะทางที่ไกลโดยใช้ทั้งน้ำมันและใช้ทั้งตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดย วิ่งหลักๆแล้วอ่ะใช้ไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับ
หลักๆเลยใช้ไฟฟ้า เครื่องยนต์ก็จะเข้ามาเสริมตอนที่เราเร่งแซงเหมือนอย่างที่เราลองเมื่อกี้นี้นะครับ โอเค ยังไงวันนี้ทริปนี้ก็ คงจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม car2day ทุกช่องทางด้วย แล้วก็ฝากติดตาม
SpeedX ออนไลน์
SpeedX ออนไลน์ด้วยนะครับ ยังไงถ้าทริปหน้าได้มีการโคจรมาเจอกันอีกนะครับ ก็ฝาก ติชมพวกเรากันได้นะครับ ทั้ง2ช่องทาง โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I get the money and it's right on cue. Keep the duffel bag up inside my coupe. Hold a couple racks, tell 'em I love you. You wanna be a boss, do it like I do. Yeah.